สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มีข่าวน้องไบร์ทมาอัปเดตนะคะ ก็คือวันนี้ค่ะ ทางคีลส์เขามีจัดงาน We Skin Care About You ซึ่งน้องไบร์ทก็เป็นหนึ่งใน Friend of Q นะคะ ที่ต้องไปร่วมงานนี้ แล้วก็มีคุณเตตะวันด้วยอีกคนหนึ่งนะคะ ทุกคนคะ อยากจะบอกว่ามีคนไปเชียร์น้องไบร์ทเยอะมากๆค่ะ คือทุกคนดูจากภาพสิคะ จะเห็นว่ามีคนรักน้องเยอะขนาดไหน ทั้งๆที่วันนี้ก็คือมีฝนตกด้วยนะคะ แต่ทุกคนก็สู้จริงๆค่ะ ทุกคนสุดยอดมากค่ะ ขอบคุณเจ้าของเครดิตทุกท่านเลยนะคะ ไปดูบรรยากาศกันเลยค่ะ
'Cause I know what you like, boy. You're my chemical light, boy. 내 지난
เพลงนี้มีชื่อว่าระหว่างทางนะครับ เพลงตั้งหนึ่งให้ผมหน่อย
ในทุกการเดินทาง ทางที่อาจจะนาน อาจมีสักวันไม่แน่ใจ กับการต้องเดินลำพัง กว่าจะเจอปลายทาง อาจไม่เหลือแรง ให้ก้าวไป ไม่ได้ยินเลยครับ โอ้น่ารักมาก เธอทำให้ระหว่างทาง กลับดูสวยงาม โชคดีได้มีเธอมีคนที่มาเดินด้วยกันที่ฉันรู้ก็เพียงตอนนี้มีเธอในหัวใจ ฟัง จะเป็นโชคชะตาคือความตั้งใจ ที่ดึงฉันและเธอให้มาใกล้ๆแต่ฉันคิดว่ามันถูกแล้วนะถ้าเราได้รักกัน